สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ทรงพลังมากๆนะครับ นั่นก็คือ Think Again ของ Adam Grant ซึ่งเป็นหนังสือที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองคำว่าความฉลาดไปเลยก็ได้ โดยเฉพาะในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็วขนาดนี้ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันที่หัวใจหลักของหนังสือเล่มนี้กันเลย ประเด็นก็คือความฉลาดที่แท้จริงในยุคนี้เนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครรู้เยอะกว่าใครนะครับ แต่มันวัดกันที่ว่าเราเก่งแค่ไหนในการเลิกยึดติดกับความเชื่อเก่าๆ แล้วก็คิดทบทวนเรื่องต่างๆ ใหม่อยู่เสมอ
และนี่คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมเราต้องคิดใหม่ จากนั้นไปดูกันว่ามีกรอบความคิดอะไรบ้างที่คอยดึงเราไว้ แล้วเราจะเปลี่ยนไปสวมบทบาทนักวิทยาศาสตร์แทนได้ยังไง ต่อด้วยวงจรของการคิดใหม่ และปิดท้ายด้วยพลังของการยอมรับว่าเราคิดผิดครับ
และคำถามคือทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับในยุคนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ ในโลกที่ข้อมูลใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวินาที การยึดติดกับความรู้เดิมๆ มันก็ไม่ต่างกับการแบกสมอเรือหนักๆ ไว้กับตัวตลอดเวลา มันกลายเป็นภาระไปแล้วครับ ไม่ใช่สินทรัพย์อีกต่อไป
โอเคครับ แล้วอะไรล่ะที่มันคอยดึงเราไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า Adam Grant บอกว่าคนเรามักจะเผลอเข้าไปอยู่ในโหมดความคิดหนึ่งใน 3 โหมดนี้อยู่บ่อยๆ โดยไม่รู้ตัวเลย แล้วทั้ง 3 โหมดนี้เนี่ยมันปิดประตูการเรียนรู้ของเราแบบสนิทเลยครับ
โหมดแรกเลยคือนักบวชครับ คนที่อยู่ในโหมดนี้จะเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองแบบสุดๆ เลย เป้าหมายเดียวของเขาคือการเทศนาให้คนอื่นมาเชื่อเหมือนตัวเองให้ได้ โดยไม่เปิดใจรับฟังหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย ถัดมาคือโหมดอัยการครับ คนกลุ่มนี้จะมาในโหมดพร้อมชนเลย คือจะคอยจ้องจับผิด หาช่องโหว่ในความคิดของคนอื่น ไม่ใช่เพื่อจะหาความจริงร่วมกันนะ แต่เพื่อพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายผิด และตัวเองเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นเอง และโหมดสุดท้ายที่ต้องระวังก็คือ นักการเมืองครับ กลุ่มนี้จะเน้นเรื่องการได้รับการยอมรับเป็นหลักเลย คือสามารถเปลี่ยนจุดยืนหรือความคิดของตัวเองได้ตลอดเวลา ขอแค่ให้ได้การยอมรับจากคนรอบข้างก็พอ ความจริงเป็นเรื่องรอง
พอฟังแล้วคุ้นๆกันไหมครับ เอาจริงๆนะครับ เราทุกคนเนี่ยแหละ เคยเผลอเข้าไปอยู่ในโหมดใดโหมดหนึ่งใน 3 โหมดนี้กันมาแล้วทั้งนั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือการรู้ตัวให้ทันว่าเฮ้ยนี่เรากำลังติดกับดักทางความคิดอยู่นะ เอาละครับ ในเมื่อเรารู้จักตัวร้ายทั้ง3ไปแล้ว แล้วพระเอกของเรื่องคือใครล่ะ หนังสือเล่มนี้เสนอทางออกที่ทรงพลังมากๆครับ นั่นก็คือการสวมบทบาทของนักวิทยาศาสตร์
ความต่างมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือพวกโหมดเก่าๆเนี่ยจะโฟกัสที่การเป็นฝ่ายถูก แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์แล้วเป้าหมายคือการไปให้ถึงความจริงครับ พวกเขามองว่าทุกความเชื่อที่ตัวเองมี มันเป็นแค่สมมุติฐานชั่วคราว ที่รอการทดสอบและพิสูจน์อยู่เสมอ
โอเค แล้วเราจะเริ่มคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ได้ยังไงล่ะ ในหนังสือเขาให้เครื่องมือมาเลยครับ เป็นกระบวนการ 4 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เรียกว่า วงจรแห่งการคิดใหม่
มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ เลยครับ คือความถ่อมตัว ยอมรับก่อนว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง พอเราเริ่มถ่อมตัวปุ๊บ มันก็จะเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ ว่าเอ๊ะ สิ่งที่เราเคยเชื่อมันจริงหรือเปล่านะ ความสงสัยนี่แหละครับ ที่จะไปจุดประกายความอยากรู้ ให้ออกไปหาข้อมูลใหม่ๆ และสุดท้ายก็จะนำไปสู่การค้นพบที่ทำให้เราฉลาดขึ้นครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ระหว่างทางเนี่ยมันมีกับดักตัวฉกาจอยู่ตัวหนึ่งที่สามารถทำให้วงจรนี้พังลงได้เลยนั่นก็คือ ความมั่นใจของเราเองนี่แหละครับ ซึ่งมันมักจะมาใน 2 รูปแบบที่ต่างกันสุดขั้ว ขั้วแรกคือกลุ่มหลงตัวเองครับ คือรู้ไม่เยอะหรอกแต่ความมั่นใจนี่เต็มร้อยเลย ส่วนอีกขั้วหนึ่งตรงข้ามเลยครับ คือกลุ่มไม่มั่นใจ หรือที่เรียกว่า imposter syndrome คือเป็นคนเก่งมากนะ แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งจริง จุดที่ลงตัวที่สุดที่หนังสือเรียกว่าความมั่นใจที่ถ่อมตัว มันคือการที่เราเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองนะว่าเราเรียนรู้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมรับว่า เออ ตอนนี้เรายังไม่ได้รู้ทุกเรื่อง มันคือความสมดุลที่พอดีนี่แหละครับ ที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับวงจรการคิดใหม่ และนี่ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายครับ ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความผิดพลาด หรือการคิดผิดไปอย่างสิ้นเชิง ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราค้นพบว่าตัวเองคิดผิดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ แต่มันคือหลักฐานว่าเรากำลังเติบโตต่างหาก มันคือสัญญาณที่บอกว่า เฮ้ย เราฉลาดขึ้นกว่าเมื่อนาทีที่แล้วอีกนะ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า มีความเชื่ออะไรบ้างที่เรายึดถืออยู่ทุกวันนี้ ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่สมมุติฐานที่รอวันให้เราไปทบทวนมันใหม่อีกครั้ง การตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเองนี่แหละครับ คือก้าวแรกสู่การเติบโตที่ไม่สิ้นสุด